ครับพี่น้องสุขุมทุกคนมื้อนี้ จากขึ้นเขามาหลายคลิปเลยครับคลิปนี้ลงน้ำครับ ลงน้ำไปเฮ็ดหยังกันครับพี่น้องครับติดตามตอนต่อไปนะครับมาครับมามามา นี่นะครับ ไปก่อนครับ หรือฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับ
อย่าลงแฮงเด้อเพิ่นปิวเด้อ
เย็นเลย
หน่วยนี้ก็เน่าหน่วยนี้ก็เน่า กะละมังจมเด้อนั่น <laughs>
ป๊าด อุไผจอดจอดน้ำก้นวะ
เออ
ได้บ่ค่ะ
เออ ฟังเลยไม่ค่อยมีครับเดี๋ยวเบิ้งฟังนี่กัน พี่น้องแมว
ใส่ขอเบิ่งเนี่ย
โอ้หินครับตัวเนี่ย
พี่น้องแมว
อย่ามาซ่องคู่เด้อปักปุกไปอยู่
มางุ้มหอยกันครับพี่น้องมางุ้มหอยกัน
ว่าจะเย็นดีไม่เรียนน้ำโดนเนี่ย
อู้อยากเล่นอยู่
เนี่ยเราฟังบ่บ่บ่เลยเราฟังใหม่ว่าต้องควร
ใส่เบิ่งเนี่ยค่ะ
เออเออไม่ได้หินเออ้
อู ย
ครับ เดี๋ยวครับไปต่อ
เห็นบ่คะ
เดี๋ยวรอรอฟังทางนี้ก่อนครับ
เออเออหินก็หิน แล้วพอมันคอยยางเนาะไม่หิน
นี่นะครับ เขื่อนไอ้อ่างเก็บน้ำ คลองหลวง
รัชโยธร
รัชโยรัชโลรัชโลธร
รัชโลกร
ทอน
ทอน
คอนบ่ นี่ครับคุณครับเห็นไหมครับ
เขื่อนรัชโลธร
นี่ครับ งุ้มหอยกันครับพี่น้อง
เน่าอันนี้ก็เน่า
อันนี้ก็เน่า
ด้วยเนาๆนะ
อันนี้ก็เน่า
โอ้ หินด้วยเนี่ย
ถ้ามีอันไอ้ไอ้ต้นไม้แห้งอยู่ในน้ำเนาะ
อุทิศก็ไปพุ่นพี่โจละบัดน่ะ พี่โจ
ไปน้ำกันละมั้ง
ฮะ
เออมีใส่เข้าไป
ครับโยกไม่ครับข้างใน
เขางมไปแล้ว
เบิดแล้วนะกัน บนเขานี่นะ
สมพอมัน นี่ครับหอยกาบแบบนี้นะครับแต่บ่เอา
เน่าเน่า
มันเอา
เน่า
นี่ครับ โอ้
เด็กตัวนี้อ่างเก็บน้ำ
ลึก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  หินพร้อมเลยดิ
นี่รอ รอหินแบบมันเลย
นี่ไป นี่ครับ น้ำมาเรื่อยครับน้ำมาเรื่อย
น้ำไปใส่ป้า
<laughs>
โอ้ คือพอได้หอยใส่คุยอย่างเดียวอะ คำถาม เงียบเงียบกันแล้ว นี่ครับหอย หน่วยเป่ง
เก็บผักบุ้งอะน้ำจะได้หลายๆ
เพิ่นบอกใครสิได้เต็มกูเลย
<laughs>
นี่ครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
โอ้ยก่อนหินตรงนี้โอ้มอยาก จะหอยจะหินเนี่ยเคลียร์ขึ้นกันหมด
คืนไล่ตาบ่น่ะ
ๆนี่ครับ ก็บอกกินเนื้อครับ นี่ครับ โอ้เก็บดัก นี่ครับฟังเสียงฟังเสียง โอ้
ผักเกษตรน้ำตัวนะ
หึ
อืมพี่ยมดันออกไป
เออ
นี่ครับ ปลาตายวะพี่น้องเนี่ย
<laughs>
ขึ้นฟังกัน
อ่ะกะละมังมาโชว์ลูกอ่ะ
นี่ครับ
นี่หอยกาบเลยมันตายตายวะ
มันเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับ นี่ครับ
นี่บอกยังไม่ของบอก
<laughs> โอ้ไปอีกเลย นี่ครับ จบมาแล้วก็มารูปๆก็นะครับ มันเป็นจุ่มดีเด้เนี่ยสองสามหน่วย ไปเรื่อยๆได้อยู่บ่ทั้งนั้นนะ
บ่บ่
นี่ครับ
ได้บ่ค่ะได้บ่ค่ะ
พอได้อยู่ครับพอได้สิได้อ้อมนี่แหละ ทางเดินน้ำไปครับ ขอนใหม่ด้วยเนี่ย นะลูกขอนใหม่ก่อน โอ้ โอ้ ขอนใหม่ โอ้แบบนี้ อืม นี่ไง
ทำค้างวะ
นี่ครับ อู้
ว่าเก็บผักบุ้งไว้เมื่อกี้
แม่น
นี่สองหน่วยนะครับเนี่ยสองหน่วยไว้ นี่ก็หินนี่นะครับ ค้ำไปเรื่อย
รูปๆค่ำๆ
อืม นี่นิดหน่อยครับเดี๋ยวรูปกัน นี่ครับ โอ้ หินกับก้อนหิน
เอาขึ้นได้อยู่
ได้อยู่ครับมีครับพอมีครับ
นี่พอวะ
หาว่าเป็นหรือเปล่าหอย
วันนี้มันต้องลุงๆทำอีกเนาะ
นี่ครับ
เออ
วันนี้ไปฟังวะ
หอยยังก็สร้างวะ
คอยลุงๆทำอีกเนาะ
<laughs>
นี่ครับ
เอานี่ก็ได้ดี
ไปเรื่อยครับไปเรื่อยๆมันพอมีอยู่ครับแต่มันก็บ่หลายคือว่า มันอยู่ทีละหน่วยสองหน่วย
เอาหอยเน่าขึ้นมาเอา จะบอกแล้วเอาเปลือกหอยเน่าขึ้นมา <laughs> ดูหังเลย
ก็หน่อยหน่อยครับเอาบ่ครับ เอา
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ยัง
ตัวอะไร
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 ตัวอะไรอ่ะ
เอาเอา
ถ่ายไว้ช็อตเนี้ยถ่ายไว้ช็อตเนี้ยตัวอะไร
ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ
สัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่า
ฮะ
สัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยป่ะคะ
นี่ยัง
สัตว์กระดึ๊บกระเดี้ยวอ่ะ
ไม่บงบ่
บอ สัตว์ดูดเลือด
ว้ายสิไม่ได้ลง
ปิงเหรอ
ต้องลกหรอก
นะครับขึ้นมาครับ ลงน้ำเดี๋ยวไม่จะขึ้นเด้ จูอ่ะเค้กจวกใช่ไหม
ยังจวกเลยมันเนี่ย
ก็บอกว่าเอาหอยเชอรี่ที่เรียกแล้วเดี๋ยวไปได้หลายปัดเนี่ย
ที่จะเอาเนาะ
แล้วบอกบอกเอาเชอรี่ที่ทำไมเอ้า
มา ยกมาดูดู
เดี๋ยวกินได้เดี๋ยว
ครับดูดิครับ นี่ครับรอบแรกนะครับ รอบแรกแล้วชิลงเยอะพักก่อนครับ
ผมอยากสูบยาก็อยากสูบ
พักเครื่องมือก่อน
เรียนเสียวินันเขา
เอาละเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ อืดแล้วครับ
มาเบิ่งเด้อ
อืดแล้วครับพี่น้องครับ
เอือดแล้ว
สามมือแล้วครับ ลอยมาติดฝั่งครับพี่น้อง จักผู้ใดล่ะ แจ้งตำรวจดู แจ้งกู้ภัยด้วย นี่ครับพี่น้อง สดสดร้อนๆเลยครับ อืดครับ <laughs>
เอาไม่เคลียร์บ้างดู
เอาไม่เคลียร์เอ๊ะเบิ้งดู
โอ้นะ
<laughs> เอ้า ยังไม่ตายเลย โอ้พ่อใหญ่ยม โอ้ตายตาย <laughs> เกือบไปแจ้งตำรวจแล้ว กู้ภัยมาแล้วครับเสื้อส้ม เด็กกู้อีหลี
ถึงไหน
เออ
ไปครับรอบสองรอบสอง เอาที่ใส่ไป ที่
มาเต้นเลยพี่ก่อน
รอบสองแล้วครับรอบสอง
หอยโค้ง ดูขา นี่อยู่ไป
งูมันมันถือหอยได้มึงมุดตามมาเลยน่ะ
ห้องหัวกันไว้แล้วก็ตายคนน่ะ
เนื้อมาหอยกลมๆนะ
บ่ได้ ไปครับไปครับ มาไม่ดีมาไม่
ทั้งหมดมันเตือนอ่ะ ทั้งหมดมันเตือนทั้งหมด
ตาย
มันเลยมึงจะยากยากวะ ยากไหม
ไปนะครับพี่น้องครับพากันไปครับ หาอยู่หากินกันครับ
คุณคุณเป็นน้ำมันโจผมมันยางงานผมติดตาย
ครับติดตามกันครับผม เออ
หาเรื่อยๆครับ บางทีมันก็อาจจะอยู่เป็นกลุ่ม เป็นก้อน แต่หอยเน่าหลายๆครับ หอยเน่าหลาย ไม่เห็นว่ะ ต้องไปหาไอ้ทั้งนุ่นทั้งนั้น เป็นเฮฮาปาร์ตี้เลย
เพิ่นได้เนาะ
ลูกไปเรื่อย
เอาครับพี่น้องครับติดตามผลงานกันต่อไปครับผม เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีครับ เอาได้หลายบันไดแล้ว
พอเดี๋ยวอ้อมไหมครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผู้เดียวได้เลย
พ่อใหญ่เขียวโชว์ดู โอ้ นี่หลายแท้คนเดียวไหมน่ะ
ครับเมีย
เบอร์
มาแล้วครับมาแล้วครับรอบสอง
เอาไม่ขึ้นกันเลยนะสองคนนั้นน่ะ พ่อใหญ่ยมพ่อใหญ่โจเนี่ย
บ่จับสองมือจับสองมือจับสองมือ
นี่เพิ่มมาแล้วนี่น้ำเลิกเด้
จับสองมือเลยเออจับสองมือครูกับปากกู
รอบสองครับ อันนี้ก็
อ่าเบิ่งครับ
สิบเอ็ดโมงแล้ว
ได้หลายปานใด
ครับ รอบสองครับ เดี๋ยวเอาถังมาเทกันเดี๋ยว
ก้อนบักใหญ่เลย ได้หินตามเลย
นี่ครับพี่น้องครับ
พอแล้ว
อืม เนื้อใหญ่ๆครับ นี่ของแท้ นี่เออเกือบเต็มคุไหม
นี่ครับ
เออเออ
อันนี้รอบแรกด้วยครับนี่รอบแรก นาทีเท ด้วยกัน
กันเลยยังหันก้อนอยู่เลยมันนั่นแบบ มันสิเต็มนี่นะรวมกันอยู่
โอ้
หลายอยู่ เอ้า โอ้เหยียบถังหนึ่งเลย
รู้ไหม
อันนี้ผลงานพี่ยมนะครับ
นี่ครับเทครับ
เดี๋ยวพวกเข่งวะ
อันนี้รวม
โอ้ เหยียบเต็มเครื่องเครื่องถัง
โอ้โห
ผู้ใดสิเฮ็ดเอ้าบัดนี้ <laughs>
เฮ็ดช่วยกันครับ
ปาด เนี่ยมองๆเลยครับ
นี่นะครับ คือมันเต็มถังครับ ถ้าเลยขัด ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้ชั้นนี้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดไลค์กดติดตามเลยครับ
สับตะไคร้
ครับผม ครับมื้อนี้ก็นี่ครับทีมงานครับกำลังเก็บผักบุ้งอยู่
ฝากช่องนี้ด้วยครับ
นี่ครับผู้ทิศครับ
ช่องอะไรครับ
ฝากช่องพี่ยมกับเจ๊ออมด้วยครับ
ที่ครับ นะครับไอ้ไอ้
ช่องพี่ยมกับเจ๊ออมครับ
ครอบครัวไอ้เฮ็ดกับเขาวกับน้ำครับนี่ครับ สำหรับมื้อนี้ นักสู้คนหลังเขากับฝากไปซ้ำนี้เลยครับเดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับว่าจะเฮ็ดอีหยังกันครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับมาเจอกันใหม่ครับผม